เสียงกรี๊ดดังๆมาครับด้อมใจฟูพรีเซนเตอร์คนล่าสุดครอบครัว AIS พี่จองและคัลแลน สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
พี่จอง สวัสดีครับ
สวัสดีครับจองครับ
อยากให้พี่จองและคัลแลนทักทายด้อมใจฟูทุกคนที่อยู่ที่นี่เลยครับ ทักทายได้เลย Feel free to say hi to everyone here. They're here for you.
อ่า อ่าสวัสดีครับคนเลยครับ
สวัสดีครับจองครับ
ดีใจมากนี่เป็นการเจอพี่จองและคัลแลนครั้งแรกนะ มองเล่นๆน่ารัก มองสักพักตกหลุมรักเฉยเลยฮะ ขอเชิญขึ้นหน้าสักเล็กน้อย เดี๋ยวให้ทีมงานได้เซ็ตเก้าอี้แล้วก็พูดคุยกันนะฮะ วันนี้ยาวๆกันไปกับครอบครัว AIS ครับ เชิญพี่ใหม่ด้วยนะ วันนี้มาช่วยเป็นล่ามนะครับ มาเลยครับ
ครับอ่านั่งเหรอครับอ่าโอเคครับนั่ง
เชิญนั่งครับ สบายๆนะ คุยเล่นกันแบบสบายๆ โอ้แต่ดีใจมากวันนี้คนมากันเยอะมาก อย่างที่บอกนะ อันนี้แบมขออนุญาตย้ำเลยแฮชแท็กของเราเอาให้ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งเลยนะ ทีมงานรอแจ้งแบมอยู่นะครับว่าถ้าขึ้นอันดับหนึ่งเดี๋ยวจะแจ้งแบมเลยถูกไหมฮะแบมรอฟังสัญญาณจากทีมงานนะครับจำแฮชแท็กกันได้หรือเปล่าแฮชแท็กคืออะไรครับแฮชแท็กจริงๆ อุ่นใจ ทั่วไทย เน็ตแรง แฮชแท็ก AIS ห้า จี X แล้วก็ แฮชแท็ก AIS ห้า จี นะ ฝากไว้ด้วยทุกคนนะครับ เอาให้เทรนด์อันดับหนึ่งเลยนะ มาครับ ขออนุญาตถามหน่อย อันนี้อยากรู้จริงๆ ทำไมถึงชอบเที่ยวท่องเที่ยวประเทศไทย
อ่ะ เวลา อ่ะปกติผมชอบไปเที่ยว เร็วอยากไปเที่ยวบ่อยๆแต่เมื่อก่อนที่เกาหลีผมไม่มีเวลา เร็วไม่มีโอกาสไปบ่อยๆค่ะ เร็วเอ่อเจ้าคัลแลนเร็วคัลแลนพามาไปเที่ยวบ่อยๆเร็วผมเวลา มาเมืองไทยตัดสินใจว่าเอ่อต้องทำผมชอบเร็วผมอยาก ครับ
โอ้ ก็คือจากเดิมที่เกาหลีไม่ได้มีโอกาสได้เที่ยว
ใช่ครับ
มาที่ไทยอยากทำอยากเที่ยว
ใช่ครับ
ก็เลยโอ้โห ไม่ค่อยอยู่กรุงเทพเลยนะฮะ เที่ยวตลอดเลย
เอาเอาครับ
เออ ทุกคนก็ติดตามใช่ไหมฮะ ติดตามกันทุก อี พี เลยหรือเปล่าฮะ จะยาวเป็นชั่วโมง สองสามชั่วโมงก็มาเถอะใช่ไหม เออ ติดตามทุก อี พี แล้วมี
ขอบคุณครับ
อยากรู้ว่ามีวิธีเลือก location ยังไง เลือกสถานที่ยังไง แต่ละที่ดูแบบไกลแล้วก็แบบ unseen มากครับ มีวิธีเลือกยังไงอ่ะ
ปกติผมเลือกไปที่ไหนแต่ ถ้าพูดจริงๆปกติไม่คิดเยอะครับ plan นิดหน่อยแล้วเลือกจังหวัดก่อนแล้วไปก่อนครับแล้วอาจจะโชคดีว่าเจอคนอินดีมากๆแล้วคน local แนะนำไปที่ไหนดีแล้วแค่ คนจังหวัดนี้รู้แบบนี้ครับ
อ๋อ ก็คือเลือกแบบคร่าวๆก่อน เลือกสถานที่ก่อน แล้วก็ plan นิดเดียว just a little bit of planning แล้วก็หลังจากนั้นก็คือไปแบบกับคนท้องถิ่นให้เขาแนะนำ
ใช่ครับปกติไม่มี
นี่เนี่ย
plan ครับ
อ๋อเหรอ ก็เลยเป็นทริปที่แบบมีเสน่ห์มาก แล้วก็หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน แต่พี่จองกับคัลแลนก็พาไป โอ้เยี่ยมมาก ต้องบอกว่าทำถึงมาก
ทำถึงมากค่ะ
สหน่อยครับคัลแลนทำถึงมาก
อ่าทำถึงมาก
นอกจากทำที่ถึงมากนะ AIS ห้า จี ก็ไปถึงมากเช่นเดียวกัน อยากจะถามในมุมของแบบยูทูบเบอร์ในการทำรายการไปท่องเที่ยวไงครับ มี mobile internet นะ มันทำให้ชีวิตสะดวกขึ้นยังไง มันสำคัญยังไง
ปกติเราเวลาไปเที่ยว ผมพร้อมเงินสดเยอะๆค่ะเมื่อก่อน
พกเงินสดเยอะๆเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อ
ว่า อ๋ออันนี้ห่วงว่าถ้าเน็ตใช้ใช้เน็ตไม่ได้เร็วสแกนใจเร็วโอนไม่ได้ห่วงแบบนี้แต่ เอ่อตั้งแต่ใช้ AIS ห้า จี เอ่อ ไม่ต้องใช้เงินสดเยอะๆครับทุกที่ใช้เน็ตได้แบบนี้ครับ
แล้ว แล้วเวลาต้องหาร้านอาหารแล้วหา เอ่อที่พักหรือหาทางแบบนี้ต้องใช้อินเทอร์เน็ตครับ แต่เอ่อช่วงนี้จริงๆไม่ห่วงเลยครับแล้วสำคัญที่สุดว่า เอ่อ บางครั้งเขาเล่นต้องส่งส่ง footage ให้อิงครับแต่ไฟล์จริงๆใหญ่มากครับ
ไฟล์ใหญ่มากเวลาถ่ายนี่คือแบบถ่ายเป็นชั่วโมงชั่วโมงต่อวันใช่ไหมฮะไฟล์ใหญ่
อ่าประประมาณวันละสิบชั่วโมงไทยแบบนี้
ขนาดไหน โอ้
เราต้องส่งประมาณห้าสิบกิกะไบต์แบบนี้ครับแล้ว
ส่งห้าสิบกิกะไบต์เลยเหรอวันวันหนึ่งเหรอฮะ
อ่าใช่ครับ
ถ่ายเป็นสิบชั่วโมง
เราต้องเร็วๆครับแต่เอ่อช่วงนี้ไม่ห่วงเลยครับสบายใจครับ
สบายใจเพราะว่า
เพราะว่าอินเทอร์เน็ตเร็วๆมากเร็วกว้างมากครับ
เออทั้งเร็วทั้งกว้างทั้งครอบคลุมทั่วถึงเลยใช่ไหมเมื่อกี้พี่จองบอกแล้วคือแบบว่าปกติเดิมจะต้องพกเงินเยอะมากใช่ไหมแต่ว่ากลับกลายเป็นนี่แหละมี AIS ห้า จี นะฮะอินเทอร์เน็ตครอบคลุมทั่วถึงเลยนะครับก็สามารถสแกนจ่ายได้แบบสบายๆหรือว่าส่งฟุตไฟล์ห้าสิบกิกนี่ใหญ่มากไม่ห่วงเลย
ไม่ห่วงเลยครับจริงครับ
เอ อเยี่ยมมากเยี่ยมมากแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับกับการได้มาเป็นครอบครัว AIS How do you feel to be a part of AIS?
ตอนแรกขอบคุณที่ให้โอกาสเป็นครอบครัว AIS ห้า จี ครับขอบคุณมากครับ
จริงๆรู้สึกใจฟูมากๆครับ แล้วเมื่อกี้เรา ไทยโฆษณาแบบนี้
เออ
ประมาณสิบแปดชั่วโมง
ถ่ายโฆษณาสิบแปดชั่วโมงเหรอ
เออ เออรู้สึกคิดว่าเออ เหนื่อยมากแบบนี้แต่ครอบครัว AIS ทุกคนช่วยเราบ่อยๆเร็วไม่หมดแรงค่ะมีแรงเยอะๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
นี่ตอบเก่งมาก ตอบเก่งมากนะฮะแต่ว่าอ่ะมันคือเรื่องจริงนะอยู่ในครอบครัว AIS แล้วก็เจอทีมงานน่ารักการถ่ายก็ราบรื่นอยู่แล้วใช่ไหมฮะแต่เชื่อว่าถ่ายนี่น่าเหนื่อยไม่เท่าการไปเที่ยวที่ต่างๆอยู่แล้วแต่ละที่ที่ไปเนี่ยแบบว่าลุยกันอย่างเต็มที่มากเล่าประสบการณ์สนุกสนุกตอนไปเที่ยวหน่อยอ๋อนี่ไงมีภาพขึ้นมาด้วยนี่เห็นไหม ก็คือเนี่ยการใช้แบบอินเทอร์เน็ตต่างๆครอบคลุมมากๆนะครับแล้วก็ใช้ AIS Point ด้วยเห็นไหมเออ สบายใจเลยใช่ไหมจริงๆ อุ่นใจ
ทั่วไทย เน็ตแรง
ปังปัง
นี่ไม่ได้เตรียมนะไม่ได้เตรียมนะฮะส่งให้ปุ๊บต่อได้เลยเยี่ยมมากเยี่ยมมากแล้วก็เมื่อกี้จะถามว่าอะไรนะ <laughs> อยากให้พี่จองกับคัลแลนได้เล่า ประสบการณ์สนุกสนุกตอนไปเที่ยวให้ได้ฟังหน่อยครับ